สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับท่านเข้าสู่รายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูลย์ แช่มชื่นทาง MV Bangkok Today มีทุกคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์ครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ นอกจากนั้นถ้าหากท่านต้องการที่จะชมรายการย้อนหลัง กรุณาเข้าไปที่เว็บไซต์ใหม่ของเรานะครับ www.mongthaimongthet.com ซึ่งจะเป็นที่ที่ท่านสามารถอ่าน บทความต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไทยกับเรื่องต่างประเทศโดยเน้นหลักการประชาธิปไตย ส่วนที่สองก็จะเป็น คลิปหรือวิดีโอหรือบันทึกรายการ อย่างวันนี้ที่ผมคุยกับคุณรุ่งโรจน์ วรรณศูทรแล้วก็ท่านทนายสมพร มูสิกะก็จะสามารถเข้ารับชมได้ย้อนหลัง อีกหลายรอบหลายวันนะครับกรุณาเข้าไปดู แต่หลังจากออกรายการไปแล้วประมาณ1วันเราถึงจะนำ ขึ้นเว็บให้ท่านดูได้ ก็เรียนว่าจะไม่ได้ดูล่วงหน้าหลังจากการดูรายการ วันนี้หัวข้อที่เราจะสนทนากันเป็นเรื่องบ้านเรื่องเมืองครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง พรรคการเมืองกับเรื่องการเลือกตั้งหรือพรรคการเมืองกับเรื่องการตัดสิทธิ์ การยุบพรรคการเมืองก็เป็นอุปสรรคผมไปดูแล้วในโลกนี้ก็ไม่เคยมีประเทศใดเขายุบพรรคการเมืองของประชาชน และก็ไม่ค่อยจะมีใครไปยุบ หรือไปตัดสิทธิ์ทางการเมืองของคนปกติหรือกรรมการบริหารพรรค หรือคนที่ไม่ได้ทำผิด ไปลงโทษไม่มี วันนี้จึงเกิดการฟ้องศาล ไม่ใช่ครับฟ้องสหภาพรัฐสภาที่เรียกว่า Interparliamentary Union แล้วก็ขณะนี้ประเทศไทยก็กำลังมีการเตรียมการเพื่อที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งโดยมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ใน2เรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องมาตรา190การสัมพันธ์กับต่างประเทศ แล้วก็เรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งการกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ว่าจะเป็น375บวก125หรือ400บวก100อันนี้ก็ คงจะดูกันจากข่าวแล้วแต่เรื่องทั้งหมดทั้งหลายนี่หลายคนประชาชนไม่ค่อยได้ให้ความสนใจ วันนี้ผมอยู่กับคุณรุ่งโรจน์ วรรณศูทรและก็ท่านทนายสมพร มูสิกะอยู่ที่ห้องส่งครับสวัสดีสองท่านครับ
สวัสดีครับ
และผมมีอีกท่านหนึ่ง ที่กำลังนั่งอยู่ที่บ้านบอกว่าอยากคุยด้วยถ้าคุยเรื่องพรรคการเมือง ชื่อของท่านคือคุณบุญเลิศ เทวเส ขณะนั่งอยู่ที่บ้านที่ ตำบลนาเชือกหมู่ที่1อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ คุณบุญเลิศมีความสนใจในเรื่องพรรคการเมืองมากได้ออกปราศัยกับพี่น้องประชาชน เป็น ทั้งภาคอีสานนะครับปรากฏว่า ได้รับความสนใจมากในเรื่องนี้ก็เลยอยากให้คุณบุญเลิศได้รายงานท่านผู้ชมหน่อยหนึ่งตอนนี้อยู่ในสายไหมครับคุณบุญเลิศครับ คุณบุญเลิศครับยังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็แจ้งมาด้วยนะครับเพราะว่าเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านอยากจะมีส่วนร่วมในการสนทนาด้วย ผมเรียนท่านผู้ชมว่ารายการนี้เป็นรายการที่ เรา เสนอแนะท่านอยู่ 2-3 เรื่องคือหนึ่งเรื่องของประชาธิปไตยส่วนเรื่องสินค้าประจำรายการก็อย่างที่ท่านเห็นถ้าหากสนใจที่จะเป็นสมาชิกตัวแทนขายก็ช่วยกรุณาดูหน้าจอแล้วก็โทรไปหาน้องๆนะครับเป็นสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชายที่ทาน7วัน เห็นผล ไขมันในหน้าท้องไขมันในเลือดที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลก็จะหายไปภายใน7วันหลังจากนั้นควบคุมอาหารออกกำลังกายก็ทำให้ท่านสามารถ มีสุขภาพ ดีได้เป็นยาอายุวัฒนะทราบว่าคุณบุญเลิศเข้าอยู่ในสายแล้ว คุณบุญเลิศครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ผมอยู่กับท่านทนายสมพรและก็คุณรุ่งโรจน์วรรณศูทรกำลังพูดคุยกันอยู่เดี๋ยวจะคุยเรื่องพรรคการเมือง
ครับสวัสดีครับ คุณรุ่งโรจน์สวัสดีครับ ท่านทนายสมพรครับ
สวัสดีครับ
คุณรุ่งโรจน์จำได้นะครับ
จำได้ครับ
ครับ
ดีครับ
เชิญคุณบุญเลิศได้ข่าวว่าออกเดินสายพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพรรคการเมือง รัฐบาลเตรียมการเลือกตั้งนี่ประชาชนดีใจไหมครับได้ยังไงครับ
<laughs> มันประชาชนเขาไม่ได้ดีใจหรอกครับเพราะว่ามันยังไงมันก็ไม่เป็นประชาธิปไตยอยู่ดีนะครับ
เลือกตั้งก็ไม่มีประโยชน์
ครับมันไม่มีประโยชน์หรอกครับ มันโครงสร้างตัวเก่าหลายอาจารย์
เรื่องพรรคการเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยหรือยังไงครับชาวบ้านเขามองยังไงครับ
ว่าไงครับอาจารย์
พรรคการเมืองเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาสนใจพรรคไหนพิเศษไหมครับเห็นมีตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาเข้าไปหาประชาชนมากมายขึ้นป้ายว่าปกป้องสถาบันก็มีอะไรต่างๆก็เยอะแยะมันเป็นยังไงครับ
ครับส่วนมากเขาไม่สนใจหรอกครับ เขามีพรรคในใจเขาก็คือเขา เอาพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคของ ท่านนายกทักษิณเขาก็ยังมองว่าเป็นท่านนายกทักษิณอยู่อย่างนี้นะ
อ๋อ
ครับ
หมายถึงว่ายังไม่เป็นพรรคของประชาชน
ยังฮะยังฮะ
เขาถามว่าเจ้าของพรรคคือใครนี่ส่วนมากจะชี้ไปที่อื่นใช่ไหม
ว่าไงนะครับ
เขาถามว่าเจ้าของพรรคแต่ละพรรคคือใครเนี่ย ไม่ได้ชี้มาที่ตัวเองใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเขารู้ว่าเรื่องนี้เขารู้ว่าพรรคการเมืองไม่ใช่พรรคของประชาชนเป็นกลุ่มทุนกลุ่มเผด็จการอยู่ดีฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเลือกตั้งก็เลยไม่มีประโยชน์อยากให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยนี่ พรรคใดที่ยืนเคียงข้างประชาชนต้องถอยออกมาเพราะโครงสร้างมันไม่ใช่ประชาธิปไตยเลือกไปมันก็ไม่ได้ประชาธิปไตยหรอกครับเพราะโครงสร้างมันเป็นเผด็จการ
ครับ
ครับ
นี่ต้องสร้างประชาธิปไตยกันก่อน
ต้องสร้างประชาธิปไตยอย่างเดียวครับเพราะประชาธิปไตยมันไม่เคยมีครับ
พอดีเลยนั่งอยู่กับคุณรุ่งโรจน์กับท่านทนายสมพรเนี่ยคุยเรื่องเดียวกัน
มันไม่เคยมี ครับต้องสร้างอย่างเดียว
เดี๋ยวคุณบุญเลิศ ขอเวลาสักประมาณ3 นาทีเชิญนำเสนอที่อยากพูดคุยวันนี้เชิญเลยครับ
ครับ เรื่องการยุบพรรคการเมืองนี่เขาก็สนใจการยุบพรรคการเมืองเป้าหมายก็คือมันเป็นการยึดอำนาจของประชาชน ที่มอบอำนาจให้นายกทักษิณไปบริหารประเทศ แต่ทีนี้นายกทักษิณบริหารประเทศแนวทางปฏิบัติมันจะเป็นประชาธิปไตยจนไปสู่การปฏิรูปที่ดินสำรวจที่ดินคนจนคนอะไรไว้หมดนี่แหละ ไอ้พวกเผด็จการไม่ชอบใช่ไหมครับก็เลยทำการยึดอำนาจก็ปฏิวัติโค่นล้มอำนาจทักษิณ ทีนี้การจะทำลายอำนาจทักษิณก็คือยุบพรรคการเมืองตัดสิทธินักการเมืองที่อยู่ในสังกัดพรรคไทยรักไทยก็มีเป้าหมายแค่นี้ แต่ที่นี่สิ่งที่มันน่าเกลียดที่สุดก็คือแนวทางที่จะสร้างเงื่อนไขในการยุบพรรคนี่พรรคมันเป็นสถาบันมันเหมือนบ้านนี่ นะครับแต่ทีนี้ ตัวสมาชิกพรรคกรรมการบริหารพรรคมันเป็นคนคนทำผิดแล้วไปยุบหมู่บ้านพระทำผิดแล้วไปยุบวัดอย่างนี้นี่มันไม่ถูกต้องมันน่าอายเขาไปทั่วโลกนะฮะอย่างนี้
ครับ
มันไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้เขารู้นะครับชาวบ้านเขารู้จักเขารู้ดี ลูกบ้านทำผิดแล้วไปยุบบ้านเขาทำไมอย่างนี้ครับ
ประเทศอื่นเขาไม่มียุบหรอกครับมีประเทศไทยที่เดียว
โอ้ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับผู้ใหญ่ทำผิดยุบโรงเรียนนี่ไม่มีแล้วมีที่เดียวในประเทศไทยน่าอายมากเป้าหมายก็คือฆ่าคนคนเดียวแค่นั้นไม่ได้มีอะไรฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอยากให้เป็นประเทศประชาธิปไตยเมื่อวงจรอุบาทมันเป็นเผด็จการอย่างนี้นี่ ถ้าพรรคเพื่อไทยคิดว่าตัวเองเป็นพรรคประชาธิปไตยจะสร้างพรรคการเมืองให้เป็นของประชาชนถอยออกมาอย่าเข้าไปถ้าเข้าไปแล้วผมจะหาว่าพรรคเพื่อไทยคือแหล่งผลิตอาวุธร้ายทางการเมืองคือเผด็จการนะครับผมไม่แน่ใจว่าหลังเลือกตั้งจะรักชาติจะรักสถาบันอีกกี่คนและเป็นเหตุย้ายพรรคนะครับสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่นะครับ ถ้าท่านนายกทักษิณอยากกลับประเทศต้องมาสร้างประชาธิปไตยร่วมกับประชาชนต้องมายืนเคียงข้างชมรมประชาธิปไตยท่านจะได้ทุกอย่างท่านจะกลับมาอย่างสง่างามนะครับถ้าอยู่อย่างนี้เลือกตั้งหลังเลือกตั้ง ผมยืนยันได้เลยครับเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลและตายยาวด้วยครับ
ตายยาวแปลว่า
ตายยาวแปลว่าไม่ได้เกิดเลยไม่ได้เกิดเลยถ้าไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเขาก็หาว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยถ้าไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วเข้ามาทำไมมันไม่มีข้ออ้างครับ รู้ว่ามันเป็นโครงสร้างของโจรเลยจะเข้ามาทำไม ต้องถอยสิครับ
ครับ
ต้องถอยออกไปยืนเคียงข้างประชาชนเล่นการเมืองนอกสภาก็ได้ มายืนเคียงข้างประชาชนร่วมกับพวกเรานี่ชนะแน่นอน
ผมถามคุณบุญเลิศ
นะครับ
ถามตรงว่าไม่สนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยนี่เข้าร่วมกระบวนการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ครับไม่ประสงค์เพราะว่าพรรคเพื่อไทยอ้างตัวเองว่าเป็นพรรคประชาธิปไตยนะครับ
ให้บอยคอตเลย
ลองแสดงให้เห็นหน่อยว่าเป็นประชาธิปไตยตรงไหน ถ้าเขาไปร่วมขบวนการโจรแล้วผมไม่ว่าเป็นประชาธิปไตยทันทีเลยกลุ่มผลประโยชน์ทั้งนั้น
น่าสนใจ ครับ
ครับเผด็จการทั้งนั้น
เอาละเอาเรื่องนี้ผมพักไว้ก่อนผมจะเอาเรื่องสอง
ครับ
นี่คุณอานันท์ปันยารชุนกับรัฐมนตรีกรจาติกวณิชออกมาแถลงร่วมกันว่าต่อไปประชาธิปัตย์จะให้มีการปฏิรูปที่ดินใหม่คุณอานันท์เสนอว่าครอบครัวหนึ่งไม่ให้เกิน50ไร่ชาวบ้านดีใจไหมครับ
ครับ โอ้ ภาพของคุณอนันต์ภาพของพวกเหล่านี้คือเผด็จการครับ มหาโจรอ่านคัมภีร์ใครเขาจะไปเชื่อ หมอประเวศวสีพูดมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนมีแต่สิ่งดีๆแล้วทำอะไรได้
อ๋อ
โครงสร้างตรงนี้มันเป็นอำนาจบริหารอำนาจบริหารถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตยมันเป็นอำนาจของประชาชนไอ้ที่โจรจะมาบริหารความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับสังคมไม่มีทางครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเผด็จการคือผู้ถือที่ดินจำนวนมากในประเทศไทย 10% ของจำนวนที่ดินนี่จำนวนเนื้อที่ไร่ 10% ของที่ดินทั้งหมดคน 90% ถืออยู่นะครับ
ครับ
และอีก 90% ของที่ดินนี่พวกเผด็จการถือทั้งนั้นครับ นะครับเป็นไปไม่ได้เลยครับ เป็นไปไม่ได้เลย
ไม่เชื่อว่าจะทำได้นะครับ
ไม่เชื่อเลยครับ
โอเคครับ
ผมถึงบอกว่ามหาโจรอ่านคัมภีร์ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ
ผมขอบคุณคุณบุญเลิศนะครับวันนี้เวลาน้อยมีวิทยากรร่วมคุยอยู่เดี๋ยวผมจะขอให้พี่น้องประชาชนโทรคุยด้วยนะครับ
ครับ ครับครับโอเคครับ
0878675397 ถูกไหมครับ
ถูกครับ
0878675397 นะครับท่านผู้ชม
ครับครับครับ
ถ้าเผื่ออยากสนทนากับคุณบุญเลิศเทวเสที่กาฬสินธุ์ก็โทรเข้าไปได้เลยท่านบอกว่ายินดีพูดคุยด้วยขอบคุณนะครับคุณบุญเลิศครับ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ คุณรุ่งโรจน์ท่านทนายสมพรครับฟังแล้วเป็นยังไง ประเด็น เรื่องไม่อยากให้พรรคการเมืองที่ประกาศตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตยนี่เข้าร่วมกระบวนการเลือกตั้งเนื่องจากไม่เห็นว่าการเลือกตั้งนี่ไม่ใช่คำตอบของการแก้ไขปัญหาไม่ใช่ประชาธิปไตย
ผมเขียนบทความมาหลายครั้ง ว่าพรรคการเมืองที่เป็น ประกาศตัวเป็นฝ่ายประชาธิปไตยจริงๆต้องประกาศนโยบายเรื่องสร้างอำนาจประชาธิปไตย
ครับ
ก็หมายความว่าผมยื่นข้อเสนอผ่านไปถึงพรรคการเมืองที่มีอยู่ในเวลานี้นี่ผมไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยนะ ต้องเป็นพรรคการเมืองที่ประกาศนโยบายว่าจะต้องทำ
ก็คงคิดถึงเพื่อไทยเนื่องจากเป็นขวัญใจมาก่อน
ครับ ต้องประกาศว่าจะต้องทำอำนาจอธิปไตยให้เป็นของปวงชน
ถูกต้อง
อันดับแรกสุดณเวลานี้เนี่ยผมพิจารณาว่า หลังปี 2490 เป็นต้นมาคือการรัฐประหารของ พลโทผินชุนหวันเนี่ย
ครับ
ประชาชนไม่ได้มีอำนาจอธิปไตยอีกต่อไปแล้ว ไม่มีเลยนะครับ
เคยมีช่วงไหนที่มีเหรอผมดูในประวัติศาสตร์
เกือบจะมีไง ผมแล้วผมเขียนบทความผมเขียนว่าในช่วง 15 ปีเนี่ยมีความพยายามที่จะสร้างประชาธิปไตย
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าเป็นประชาธิปไตยนะมีความพยายามที่จะสร้างประชาธิปไตยเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย ผมพิจารณาจากรัฐธรรมนูญ3ฉบับแรกซึ่งผมรวมถึงพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองนะ27 มิถุนายนนะ รัฐธรรมนูญ10 ธันวา 2475 แล้วก็รัฐธรรมนูญ9 พฤษภา 2489เนี่ย ไม่มีองคมนตรีอยู่ในรัฐธรรมนูญ
ฉบับแรกไม่มี
3ฉบับนี้ไม่มี
สามฉบับนี้ไม่มี แล้ว
ที่เหตุที่ผมบอกว่า
องคมนตรีขึ้นมาฉบับที่
2490ฉบับใต้ตุ่มเนี่ยแหละ
2490 อ๋อ
มาทีแรกเปลี่ยนมาใช้ชื่อเป็นคณะอภิรัฐมนตรี พอรัฐธรรมนูญปี 92 เปลี่ยนเป็นองคมนตรี พอมีการแก้ไขเมื่อปี 94 จึงได้มีบทบัญญัติว่าด้วยประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ นี่ปัญหาคือองคมนตรีไม่ได้เป็นเผด็จไม่ได้หมายถึงว่ามีหรือไม่มีเป็นเผด็จการ
ครับ
แต่ปัญหาอย่างที่ผมเรียนมาหลายครั้งว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ควรมีบทบัญญัติว่าด้วยอำนาจหน้าที่ขององค์กรที่อยู่นอกอำนาจอธิปไตย นี่รวมทั้งองค์กรอิสระด้วยนะทุกวันนี้เนี่ย
ผมคิดว่าองค์กรอิสระปัจจุบันเนี่ย ไม่รู้ใช้อำนาจไหน
นั่นน่ะสิครับ
อยู่เหนือรัฐสภา
ครับ
อยู่เหนือรัฐบาล คือคงจำได้ที่เขี่ยคุณสมัครออกไป
ใช่ใช่ใช่
ด้วยเหตุเพียงกฎหมาย
ทำกับข้าวออกโทรทัศน์
ทำกับข้าวออกทีวี แล้วก็ปปช.นี่สามารถจะเรียกผู้พิพากษา
ครับ
มาสอบสวนได้ ผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะปปช.ก็ดีศาลรัฐธรรมนูญก็ดี
คตส.ด้วยนะครับ
คตส.เอ๊ะใช้อำนาจผมก็เลยเห็นว่านี่คือภาพของความไม่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
ที่แท้จริงที่มันเป็นรูปธรรม ของระบอบการปกครองเรา
ผมอย่างนี้มันมีอย่างหนึ่งว่า บังเอิญว่าผมก็ถูกเรียกตัวไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลมาแล้ว
เรื่องเลยถูกกล่าวหาว่า
เขาไม่ได้กล่าวหาเขาบอกว่าขอไปคุยด้วยเขาถามคุยเขาจะเชิญไปคุย
เขาเชิญ
ตอนนี้ผมพูดที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อวันที่6ตุลาและไปพูดอีกหลายๆเวทีเสวนา ผมก็ถาม ด้วยความที่เป็นนักประชาธิปไตยผมถามว่า องคมนตรีนี่เป็นอำนาจบริหารไหมทนายสมพรช่วยตอบ
ก็ไม่ใช่
เป็นอำนาจนิติบัญญัตินะเป็นอำนาจตุลาการนะครับ
ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่
แล้วอยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยฐานะอะไร นี่ปัญหาผมอย่างนี้ผมอยากเสนอว่าเวลาเราพูดถึงระบอบการปกครองประเทศไทยเนี่ยเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ นี่ตามเจตนารมณ์ของคณะราษฎรครั้งแรกนะใช้คำนี้เลยนะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนั้น
อย่างนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับนี่ผมก็เลยบอกและ ประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยพระมหากษัตริย์อยู่เหนือกฎอยู่เหนือการเมือง ทุกประเทศนะครับ
ก็ไม่ใช่เหนือการเมืองอยู่ในการเมือง แต่ว่าเพียงแต่ว่า อำนาจในการบริหารนั้นเนี่ยเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร
ครับ
ซึ่งมาจากการเลือกตั้ง
ก็เราใช้คำว่าพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองคือไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองฮะ
ก็ คืออยู่ในการเมืองคือยุ่งเกี่ยว
คือ
ยังยุ่งเกี่ยวอยู่เหมือนเดิม
คำว่าประมุขของชาติหรือประมุขประเทศ แตกต่างกับประมุขของการปกครองไหม แตกต่างไหม
แตกต่างครับ
ก็จะประมุขฝ่ายบริหาร
ประมุขฝ่ายบริหาร
กับประมุขแห่งรัฐเนี่ยต่างกัน
ถ้าประมุขฝ่ายบริหารนี่ขณะนี้เราหมายถึงว่าหนึ่งฝ่ายบริหารนี่คือนายกรัฐมนตรี
ครับ
ฝ่ายรัฐสภา คือประธานรัฐสภา
ครับ
ฝ่ายตุลาการความจริงฝ่ายตุลาการนี่ผมเคยถามใครก็ไม่แน่ใจละเขาบอกว่า ใครใหญ่สุด ระหว่างประธานศาลฎีกา ประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครอง
ครับ
เขาบอกว่าใหญ่คนละที ผมก็เลยบอกเอ้าอำนาจอธิปไตยของชาตินี่มันอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่
มันต้องมียอดเดียว
ครับ
โดยอำนาจอธิปไตยของชาตินี่ national sovereignty หรือ people หรือ popular sovereignty นี่มันจะต้องมีอำนาจเดียวเท่านั้น เพียงแต่แยกออกไปเป็น3ฝ่าย
ครับ
เพื่อให้คานซึ่งกันและกันก็คือนิติบัญญัติเขาถือว่าให้ใหญ่สุดในระบบรัฐสภา
ใช่
Supremacy of Parliament คือศัพท์ที่ประเทศประชาธิปไตยเขาใช้
ใช้ระบบรัฐสภา
รัฐสภาต้องใหญ่สุด
ระบบรัฐสภารัฐสภาเป็นผู้ถือดุล
รัฐบาลผู้ถือดุล
อำนาจ ครับอำนาจผ่านรัฐสภา
ท่านลองวิเคราะห์ที่วันนี้ใครถือดุลของประเทศนี้
นั่น
อยู่ไหน
คือ บ้านเราเนี่ยนะครับ
นิติบัญญัติบริหารตุลาการ
ดูตามรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นมาในปัจจุบัน ร่างขึ้นมาเนี่ย ทำลายอำนาจรัฐสภาทั้งสิ้น คือรัฐสภาเนี่ยตามหลักบ้านเราเนี่ยรัฐสภาเป็นผู้ถือดุล แต่ว่าการร่างรัฐธรรมนูญมาเนี่ยก็ให้มี วุฒิสมาชิกนะครับ สามารถที่จะมา จัดสรรบางตำแหน่งบางอย่างเนี่ยก็กลายเป็น วุฒิสมาชิก ก็ถือดุลอยู่เหมือนกัน แล้วกลายเป็นองค์การต่างๆเรียกว่าองค์กร
องค์กรอิสระ
8-9 อย่างนะองค์กร8-9 อย่างนะก็กลายเป็นก็ถือดุลอยู่เหมือนกันคือเรียกว่าบ้านเราเนี่ยไม่เป็นทั้งระบบรัฐสภา ไม่เป็นทั้งระบบประธานาธิบดีไม่เป็นระบบกึ่งประธานาธิบดีคือร้ายหลักวิชา ร้ายทฤษฎีร้ายหลักการอย่างสิ้นเชิงจึงเกิดปัญหาขึ้นยังไงครับ
กรณี ท่านพูดถึงวุฒิสภา ตอนนี้ทางคุณรุ่งโรจน์ท่านทนายสมพรดูให้ดี ผมเองเคยเป็นสมาชิกตรงนี้มาก่อน ผมเองมีความรู้สึกว่าเหมือนถูกมัดมือชก เอาล่ะ เขาให้สรรหาองค์กรอิสระเมื่อก่อนเนี่ยนะ
ครับ
มันมาตามรัฐธรรมนูญ2540 ก่อน
ครับ
ตอนนั้นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณทักษิณนี่ไปแทรกแซงในองค์กรอิสระอย่างนั้นอย่างนี้ พอมีการยึดอำนาจโดยพลเอกสนธิวิรักดินเนี่ยคุณสนธิยึดเองเลย ไม่ใช่ไปแทรกแซงนะ คือปปช.คือของสนธิเลยศาลรัฐธรรมนูญคือของพลเอกสนธิเลย กกต.ก็ทั้งชุด จะมาจากตรงไหนก็สุดท้ายคตส.ด้วยต่างหากเอาผู้พิพากษาในหน้าที่นะที่เป็นตัวเป็นๆอยู่ในตำแหน่งนี้มาทำหน้าที่ตรวจสอบมาทำหน้าที่
คตสด้วยนะ
เขาเรียกว่าอะไรสืบสวนสอบสวน แล้วก็ไปตัดสินต่างหาก คือทำหน้าที่ทั้งชงเรื่องทำหน้าที่ทั้งตัดสิน ผมว่ามันแปลก แม้แต่ศาลอาญาของคดีของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งวันนี้ก็กรณีคุณทักษิณนี่ก็โมฆะไปแล้วเรื่องขายที่ดินของภรรยา แต่คุณทักษิณก็ยังติดอยู่ ผมก็เลยว่ายุติธรรมนี่เมื่อโมฆะมันต้องโมฆะไปทั้งหมดเลยทำไมไม่ร้องกลับมาเอาล่ะที่ผมพูดถึงเรื่องวุฒิเมื่อกี้นี่ วันนี้วุฒิมาจากการเลือกตั้ง76 จังหวัด76 คน แต่งตั้งอีก 74 มีหน้าที่ในการสรรหาแต่ลักษณะการสรรหาไม่แตกต่างจากสมัยที่ผมเป็น ก็คือว่าเวลาเขาต้องการกกต.5 คนเขาจะเลือกมา10 10นี่ คือถ้าบอกต้องการส้มหวานนะ แต่ทั้ง10ลูกเนี่ย มันเปรี้ยวหมด มันจะเป็นเรื่องส้มหวานที่ไหนมันไม่มี
เอาเปรี้ยวน้อย
มันมือชกที่ว่า
มันมือชก อ้าว กรณีของปปช.อ้าว9ตำแหน่งเขาเอาชื่อมาให้18คน ก็คนที่อำนาจเผด็จการนะเรียกว่าไงเขาชงมาให้แล้ว และสวจริงๆคล้ายๆกับมีอำนาจนะแต่สุดท้ายไม่มี ก็คือเลือกตามที่เขาว่านะเผลอๆวันเลือกตั้งก็จะมีการแจกโผกันวุ่นวายไปหมดเหมือนกัน มีการล็อบบี้กันผมว่าลักษณะอย่างนี้มันไม่ใช่ แต่ที่หนักไปกว่านั้นก็คือว่า บุคคลเหล่านี้เนี่ย มาใช้อำนาจที่เรียกว่าองค์กรอิสระนะผมว่ามันไม่ใช่อิสระนะ มันจะต้องอิสระไม่ได้ในการปกครองในระบบที่รัฐสภา
ก็มีสามอำนาจมีสามอำนาจเท่านั้น
มีอำนาจสูงสุด
ใช่ใช่เห็นด้วยเลย
เท่านั้นที่สอง นี่คือประเทศไทยที่มันทุพพลภาพมาเรื่องการปกครองเนี่ยผมว่ามาจากลักษณะกฎหมายที่ไม่ถูกต้องอย่างนี้
คือผมเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับ
เชิญ
จริงๆแล้วเนี่ยการล้มเหลวของระบบเผด็จการเนี่ย สะท้อนจากรัฐสภาเนี่ยเป็นสภาผัวสภาเมียหรือสภาตระกูล แล้วก็ไม่ใช่เป็นผู้แทนของปวงชน แล้วก็ประชาชนปฏิเสธ ต่อมารัฐบาลซึ่งเกิดจากสภาแห่งนี้เนี่ยก็ไม่มีนโยบายประชาธิปไตยหรือนโยบายเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประชาชนหรือถืออำนาจที่ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน รัฐสภาก็ล้มเหลวแล้วก็มาศาลในตุลาการพิวัตรเนี่ย ศาลก็ เข้ามายุ่งเกี่ยวเพราะไม่ใช่เฉพาะถือดุลในดุลแต่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารเลยเกิดการเสียดุลไป เมื่อระบบ เผด็จการนะครับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเนี่ย จึงมีผู้ที่จะรักษาระบบนี้เอาไว้นะครับได้นำองค์กรอิสระ แล้วก็วุฒิสมาชิกเนี่ยขึ้นมา เพื่อเป็นการ การันตีหรือรับรองอีกครั้งหนึ่งเช่นการเลือกตั้งที่สกปรกหรือการเลือกตั้งที่ทุจริตก็จะมีกกต.มารับรองว่า
ผู้ให้การรับรอง
ให้รับรอง มีนายกนายขอไม่สุจริตก็จะมีศาลรัฐธรรมนูญมารับรอง มีคณะกรรมการเหล่านี้นี่เขาเรียกว่ามาฟอกนักการเมืองหรือฟอกระบบที่ล้มเหลวเนี่ยเอาไว้เพื่อให้ดำรงอยู่ต่อไป นะครับแต่อันนี้มาจากหลักอะไร อันนี้มาจากหลักว่าเมื่อประเทศจะเป็นประชาธิปไตยจริงๆแล้วนะครับ ประเทศเนี่ยเขาจะ ยกขึ้นสู่สถาบัน การปกครองที่เป็นสถาบันเช่นคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับประเทศที่เลือกตั้งกันมายาวนานในระบอบประชาธิปไตยแล้วเนี่ยต่อมาคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยจะได้รับการรับรองเป็นสถาบัน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับได้ทำเพื่อประโยชน์รักษาสิทธิของประชาชนมาจึงพัฒนาขึ้นมาเป็นสถาบัน นี่คือในประเทศประชาธิปไตยทั้งหลายนะครับเช่นศาลปกครองเนี่ยเดิมจะไม่มีข้อพิพาทระหว่างประชาชนกับราชการหรือฝ่ายบริหาร ต่อมาเนี่ยมันเป็นการพัฒนาของนักกฎหมายว่า ต้องยกระดับขึ้นให้มีศาลปกครองเพื่อคุ้มครองประชาชนในการพิพาทกับรัฐต่างหากก็เลยเรียกว่าเป็นการพัฒนาประชาธิปไตยขึ้นมีศาลปกครองนะครับเพราะในประเทศประชาธิปไตยทั้งหลายเนี่ยเมื่อประชาธิปไตยเดินได้ไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยสถาบันต่างๆจะยกระดับขึ้นเป็นสถาบันเพื่อเป็นหลัก ในการ ค้ำจุนต่อไปเช่นในอเมริกาเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยเป็นสถาบันไปเลย ยกระดับขึ้นเป็นสถาบันไปเลยไม่ใช่การเลือกตั้งเฉยๆอย่างบ้านเรานะครับถือว่าการเลือกตั้งเป็นสถาบันไปเลย ดังนั้นการใช้หลักว่าเมื่อประชาธิปไตยพัฒนาระดับหนึ่ง ก็จะเกิดสถาบันขึ้นรับรอง บ้านเราก็ ประชาธิปไตยคือระบอบรัฐสภาหรือระบอบเผด็จการของเราล้มเหลวก็กลัวมันจะพังก็เลยเอาประยุกต์อันเนี้ยมารับรองอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นการหลอกประชาชนเพื่อค้ำจุนระบอบนี้อยู่ต่อไปหลักการนี้จึงปิดฝาปิดตัวครับ
ผมถามท่านสมพร
ผมอยากเสริม
ตรงประเด็นนี้ก่อนนะเชิญครับ
คุณ สมพรหน่อยหนึ่งว่าเหตุที่บอกว่าการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาหรือในประเทศที่เจริญทางด้านประชาธิปไตยแล้วเขาสามารถยกระดับเป็นสถาบันเนี่ยเพราะว่าการเลือกตั้งมันสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนจริงๆในขณะที่บ้านเราเนี่ยผมมองว่าในหลายๆสิบปีเนี่ยประชาชน มีหน้าที่เพียงไปรองรับนโยบายของพรรคการเมืองที่ไปแย่งอำนาจกันนะครับ ถ้าไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยถ้าเจตนารมณ์ของประชาชนเนี่ยเป็นเจตนารมณ์ที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยประเทศเราต้องเกิดประชาธิปไตยมาหลายปีแล้ว แต่ตอนนี้มันไม่เกิดที่มันไม่เกิดเพราะว่าไปรองรับนโยบายของพรรคการเมืองผมเคยเขียนบทความว่าความขัดแย้งการเมืองของประเทศไทยเนี่ยมันมี2มิติคือมิติแรกคือความขัดแย้งระหว่างพลังประชาธิปไตยกับพลังปฏิกิริยาหรือคนที่ไม่ต้องการประชาธิปไตยหรือพวกเผด็จการเนี่ย กับอีกอันนึงเนี่ยคือความขัดแย้งระหว่างขั้วอำนาจทางการเมืองที่แย่งกันเข้าไป บริหารงบประมาณแผ่นดิน แล้วประชาชนเนี่ยถูกความขัดแย้งชนิดหลังเนี่ยลวงตา เหมือนกับว่าถ้าเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งเป็นประชาธิปไตยถ้าเลือกอีกพรรคไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนบางครั้งยังไม่มีความเข้าใจเลยว่า เป็นประชาธิปไตยคืออะไร
คุณรุ่งโรจน์
ถ้าพรรคการเมืองไม่ประกาศว่าจะสร้างประชาธิปไตยผมยังถือว่าพรรคการเมืองนั้นไม่เป็นประชาธิปไตย
ก็เป็นพรรคเผด็จการ
กำลังมองว่าพรรคการเมืองส่วนใหญ่ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องความเป็นประชาธิปไตยแต่คำนึงถึงประโยชน์
ใช่ ใช่ครับ
ของคนในพรรคหรือประโยชน์ของพรรคการเมืองนั้นๆ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะเวลาไปพูดถึงจึงมักจะพูดถึงเรื่องงบประมาณพูดถึงเรื่องโครงการถนนหนทางรถเมล์4,000
ครับ
คันอย่างนั้นใช่ไหม
ครับใช่ใช่ใช่
ก็ท่านสมพรบังเอิญเวลาเกือบกำลังจะหมดก็เลยอยากให้พูดถึงเรื่องพรรคหน่อยนึงผมว่าเรื่องพรรคกับการตัดสิทธิ์นี่มันยังไง
อ๋อ คือความจริงแล้วนะครับเมื่อมีรัฐเกิดขึ้น ผู้ที่จะขับเคลื่อนรัฐนะครับ เขาทางวิชาการเขาเรียกว่า party political party หมายถึงพรรคซึ่งมีนโยบายแนวทางหลักการ ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีนี่เข้าไปขับเคลื่อนรัฐนี่
จะเรียกพรรคหรือไม่ก็ไม่เป็นไร
ก็เรียกคณะก็ได้เป็นปาร์ตี้
เช่นคณะราษฎร
คณะราษฎรก็คือปาร์ตี้ก็คือพรรคราษฎร
โอเค
นะครับพรรคทหารก็คือคณะทหารคือรัฐเนี่ย state เนี่ย จะมีอำนาจใช้อำนาจได้เนี่ยต้องมี รัฐบาลแต่รัฐบาลเนี่ยต้องมีพรรค ซึ่งถือนโยบายเนี่ยเข้าไปปกครองที่ก็บอกว่ามีพรรคก็เพื่ออะไรเพื่อจะเข้าไปใช้นโยบายในการขับเคลื่อน dynamic ประเทศ
ก็จะมีคณะกรรมการบริหารพรรค
เข้าการบริหารพรรค
แต่ว่าการตัดสิทธิคณะกรรมการบริหารคือยังไง
อันนั้นนั่นคือองค์การพรรคกับองค์การรัฐใช่ไหมครับแต่พรรคเนี่ย ทั่วโลกนะครับไม่มีกฎหมายที่กำจัดเสรีภาพจำกัดเสรีภาพของประชาชนว่าให้ตั้งพรรคโดยต้องจดทะเบียนมีนายทะเบียนพรรคนี่เป็นพรรคธรรมชาติพรรคนี่อยู่เหนือการเมืองเพราะจะเข้าควบคุมรัฐ
ต้องจดไหมทะเบียนพรรค
ไม่ต้องจดครับไม่มีพรรคการเมืองในโลกเขาจดทะเบียนพรรคการเมืองมีแต่ประเทศไทยเพื่อเผด็จการเนี่ยจะได้ควบคุมเอาไว้อันนี้ เป็นเรียกว่า เป็นสิ่งที่ทำลายเสรีภาพทางการเมืองอย่างสิ้นเชิงดังนั้นการที่มีกฎหมายไงครับถึงบอกว่าเรียกร้องให้เลิกกฎหมายพรรคการเมืองให้พรรคการเมืองเป็นไปตามธรรมชาติเนี่ยก็จะไม่มีการยุบพรรค นะนี่มันผิดมา
แม้แต่การให้คนสมัครสสต้องสังกัดพรรคนี้
ต้องสังกัดพรรคก็ผิด
ก็ผิดเหมือนกัน
นี่ concept คือเราเนี่ยถูกเผด็จการเนี่ยหลอกเอาไว้เสมอเพื่อเขาจะถืออำนาจจนปัจจุบันเนี่ยประชาชนที่ไหนกล้าสมัครไม่ใช่สังกัดพรรคอย่างเดียวนะครับเขาบอกต้อง60 ล้านนะ
ชัดเจนครับ
อยู่ก็ไม่มีจะกินอยู่แล้วจะเอา60
เดี๋ยว
ล้านที่ไหน
เวลางวดสุดท้ายพอดีคุณรุ่งโรจน์สุดท้ายครับเชิญ
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับว่าพรรคการเมืองต้องไม่จดทะเบียน เพราะว่า ทั้งในรัฐธรรมนูญของเรานะฮะในคำประกาศสิทธิมนุษยชนนะความเชื่อทางการเมืองเนี่ยเป็นเสรีภาพนะ เมื่อมันเป็นเสรีภาพมันต้องไม่มีกติกามาบังคับคน และคนที่มีความคิดเห็นทางการเมืองตรงกันจัดตั้งกันเข้าเป็นคณะเพื่อขับเคลื่อนทางการเมืองเนี่ยต้องไม่มีอะไรมาควบคุม ยกเว้นว่าสมมติว่าพรรคการเมืองมีเจตนาจะล้มล้างระบอบรัฐคุณก็เจอข้อหากบฏอยู่แล้วนี่ครับ
ท่านผู้ชมครับ
มันมีกฎหมายอื่นอยู่ควบคุมอยู่แล้วนี่ครับ
เวลา เรา พักครู่หนึ่งใช่ไหม ขอพักสัก2 นาที เรื่องนี้กำลังมีความสำคัญมากอยากให้ท่านผู้ชมได้กรุณาติดตามไปว่า เมื่อไม่มีเสรีภาพก็คือไม่มีประชาธิปไตยนั่นเอง เพราะฉะนั้นสาระที่เป็นปัญหาของประเทศไทยวันนี้วิกฤตของประเทศไทยวันนี้ก็คือความไม่เป็นประชาธิปไตย สาระของมันคืออย่างไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพรรคการเมืองกับเรื่องการตัดสิทธิ์ขอพัก2 นาทีเดี๋ยวสักครู่ สลิมเฮอร์บอลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด 7 วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง 1,500 บาท 083-705-1234 แล้วก็ 083-706-1234